ถึงแล้วลำตะคอง จ้าวันนี้มาตกปลาลำตะคองที่ใหม่เดี๋ยวเราจะลองลงไปดูนะ หมายก็จะรกสักหน่อยมีแต่ต้นหญ้า สวัสดีจ้า วันนี้เรามาเปิดหมายใหม่แล้วนะเพิ่งจะ ทำเสร็จนะถางเสร็จนะเมื่อกี้นี้พนักงานปั้นเหยื่อลงไปถางเดี๋ยวเราจะลองตีแต่ตรงนั้นมีตะข่ายนะ แล้วตรงนู้นก็มีตะข่าย ลองวัดดวงกันดูจะได้ปลาไหมวันนี้ ลองดูจ้าหมายใหม่เปิดหมายใหม่นะ ลำตะคองที่ใหม่ ได้แล้ว
เร็ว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 
นิ่งเลย ปลาหรือตะข่ายอ่ะ โยนปุ๊บกินปั๊บกินคามือเลยอ่ะ ว้าว แต้มแรกจ้าหวานๆกินคามือเลยนะอันเนี้ย เกาะแบบกลัวหลุดนะเกาะคีบเกาะปาก <laughs> สุดยอดไม้นี้ ยังไม่ได้อ่อยยังไม่ได้อะไรนะมาถึงตกเลยนะผสมถังแล้วตก ว้าวไซส์สวยเลยจ้ากินคามือด้วย โยนปุ๊บกินปั๊บ สุดยอด เย้แต้มที่สองมาแล้วจ้าตอนนี้พนักงานปั้นเหยื่อลงไป เปิดหมายอีกนะเพราะว่าลมมันแรงมากตอนนี้ลมแรงมากเวลาตีสายเอ็นพาดกิ่งไม้ แต่แต้มที่สองเราก็มาแล้วจ้ามันหมานจ้า ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้ว กว่าจะ ประกอบเบ็ดกว่าจะได้ตกก็บ่าย 3นะกว่าจะทำที่ตก ก็โอเคนะ หมายใหม่โยนปุ๊บกินปั๊บกินคามือเลยนะไม้แรกปลาหมาน ตัวที่สองตามมาติดๆจ้าแต่ว่าตอนนี้ก็ ทะเลแล้วเนี่ยคลื่นลมแรงมาก <laughs> ตอนนี้พนักงาน ได้เล่นน้ำสนุกใหญ่เลย ไม่ยอมขึ้นจากน้ำเลย ดูทางนะ เอาตั้งแต่ตรงนี้นะถางกิ่งไม้รกๆอ่ะ ไปจนถึงนู่น เล่นน้ำสนุก ปล่อยให้เราร้อนอยู่คนเดียวอ่ะดูเขาเล่นน้ำ อิจฉาเลย <laughs> อยากลงน้ำแล้วจ้าร้อนมากบ่าย 3หักกิ่งไม้เล่นน้ำสนุกเลย แต้มที่สามจ้าตามมาติดๆใสสวยๆ หมานๆเปิดไม้ใหม่จ้าหมาน
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해.
อีกแต้ม <laughs> ถือยากอีกแต้มจ้า ใสสวยใสสวยกำลังใสสวยมาละ ถอดรองเท้าเลยนะเนี่ย
했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Still really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.
อีกแต้มจ้า เกาะปากเกาะคีบตรงหางมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ คลื่นแรงมากเลยนะที่คลองไผ่หรือลำตะคอง อันนี้ปลา กำลังไซส์สวยๆเลยจ้า ตอนนี้ก็คือ <laughs> กระชังใส่ปลา ตอนนี้กระชังใส่ปลา มาหงายท้องอยู่ตรงนี้ละ แบบ คลื่นแรงมากเลย อีกแต้มจ้า ลมก็แรงมากนะ คลื่นนี้พัดแรงมากปลากินแทบไม่รู้เลย กินสองคันเลย เดี๋ยวคันนั้นก็กินน่ะคันแรก เฮ้ยไม่ใช่หนูมัน แต้มเดี๋ยวกินอีกคันนึงสองคันพร้อมกันเลยไม่รู้อยู่หรือเปล่า เย่สองคันพร้อมกันดีนะไม่หลุด <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ เอา ไหนอะปลา นี่ กินพร้อมกันเลย หมานๆจ้า ดีไม่หลุด แต้มจ้า แต้มไซส์สวยๆเพิ่งจะเก็บสองตัวนั้นไปนะ ตัวนี้ตามมาติดๆ
ใกล้ๆ
ครับ ผมอาศัยมาตีอ่อยเฉย
เดี๋ยว ติดแต่ที่เอา บอกให้
มีจริงไหม
กิ่งไม้เยอะตรงนั้นอ่ะ
อย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวลงให้
เดี๋ยว
เสียดายของ
ตักเขามั่ง
นักรบพี่เยอะนักรบพี่เยอะ <laughs> นักรบพี่
ใกล้ๆเอง ฮะ
ไม่ต้องหรอกอ้ำ
เยอะ ทิ้งอย่างเดียว
มันนิดเดียว
ฮะ
มันตัวมันเล็ก
อยู่ใกล้ๆเอง
ไม่คุ้ม
เอ๊ะมันติดต้นไม้เล็กๆแบบนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ เพิ่งดึงอีกเพิ่งดึงผมขอลงให้ดูหน่อย เสียดายของ
ถ่าย FC หน่อยสิ FC มาหา
โอ้ไม่ต้องถ่ายหรอกไม่ต้องถ่าย
FC <laughs> จะลงเล่นน้ำให้ เราต้องอ้อมลงตรงนี้
ให้ผมได้ปลาใหญ่ก็ถ่าย
ลงเลย
เอาไปเลย
ลงเลย
เด็กเลย อีกแต้มจ้า FC ลงกดให้นะติดต่อ
เป็นแหนเป็นหินแล้วก็เป็นต้นไม้อะเล็กๆแบบนี้เต็มเลย
นี่สรุปผลงานของเรา ตั้งแต่บ่าย 3 ทุ่มหนึ่งนะ ก็ได้ โลกว่าๆเกือบ2 โล ก็โอเคจ้า พอได้เปิดหมายใหม่ เดินทางกลับบ้านกันจ้า พร้อมฝนตก <laughs> ได้ตกปลาแป๊บหนึ่ง FC มาดูก็ <laughs> ได้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วจ้า ฝนก็ตกบ่อยๆ ก็เก็บเบ็ดเสร็จก่อนฝนตกจ้า <laughs> กลับแล้ว สวัสดีจ้า
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby girl, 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 girl. Come back, be with me. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, Come on baby, just to my world, talking to my eyes alone. I need you girl, stay here lady. I need you girl, stay me lady. I need you girl. Come on baby, let's go party, time to let it go. You are my only, you got my baby girl, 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 girl. Come to me again, make you find time to I'm your side you. Don't you never ever cry. I'm missing you, party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘, 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해.